เอาฮาหรือจริงจัง ผลงานไม่ดีอย่าอยู่เลย แฟนวอลเลย์บอล Vietnam ต้องการเสียบแทนเกาหลีใต้ ศึกเนชั่นลีก เงิบหนักหลังรู้อันดับโลก ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังอย่างต่อเนื่องเกาหลีใต้ สืบเนื่องมาจากในระยะหลังนี้ ผลงานของทางด้านทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ หากนับย้อนไปตั้งแต่ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ที่เก็บชัยไม่ได้แม้แต่นัดเดียว อยู่อันดับท้ายตารางมากว่าหนึ่งปีแล้ว หลังจากที่กัปตันคิมยอนคยอง ตำนานมือตบของเกาหลีใต้ ประกาศออกจากทีมชาติ ทำให้ตอนนี้แฟนลูกยางวอลเลย์บอลบางส่วนมองว่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam ควรขึ้นมาเล่นในทัวร์นาเมนต์ระดับนี้แทน ก่อนหน้านี้ทัพนักตบดาวทองได้สร้างความฮือฮาอย่างมาก เมื่อโฟทีหรือทรานทิทานทุย แบกทีมระดับสโมสรจนสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ แถมเกือบจะล้มทีมชาติไทยในซีเกมได้อีก ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลบางส่วนแอบลุ้นว่า Vietnam น่าจะสามารถขึ้นมาเล่นเนชั่นลีกแทนเกาหลีใต้ได้ โดยแฟนวอลเลย์บอล Vietnam สร้างกระแสขอเป็นตัวแทนเกาหลีใต้ลงแข่งศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก จากผลงานของเกาหลีใต้ที่แพ้รวดสี่นัดติดต่อกัน ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสนามแรกที่ตุรกี ซึ่งเป็นการแพ้ สามต่อศูนย์ เซตทั้งสี่นัด เรียกได้ว่าหมดรูปกันเลยทีเดียว จนทำให้มีกลุ่มแฟนวอลเลย์บอลของ Vietnam พากันคอมเมนต์ในทำนองที่ว่าขอเป็นทีมหลักแทนเกาหลีใต้ แต่ถ้าว่ากันตามตรงแล้ว ทีมวอลเลย์บอล Vietnam ต้องฝ่าด่านถึงสองด่านกันเลยทีเดียวกว่าจะได้เข้าไปเล่นเนชั่นลีกได้ โดย Vietnam จะต้องเล่นศึก เอ วี ซี Challenge Cup ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน และถ้าได้แชมป์รายการนี้จะต้องไปเล่นต่อรายการ World Challenge Cup ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมส่วนอีกประเด็นก็คือว่าคำว่าทีมหลักในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกยังคงเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันไม่รู้จบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนของ เอฟ ไอ วี บี เนื่องจากชาติที่เป็นทีมหลักจะไม่มีทางตกชั้นอย่างแน่นอน แม้ว่าจะจบอันดับสุดท้ายของตาราง เหมือนอย่างกรณีล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เกาหลีใต้ได้อันดับสุดท้ายแต่ไม่ตกชั้นกลับเป็นเบลเยียมที่ได้อันดับ สิบห้า ตกชั้นแทน เพียงเพราะว่าเกาหลีใต้เป็นทีมหลักของ วี เอ็น แอล เอฟ ไอ วี บี ได้แบ่งทีมที่เล่น วี เอ็น แอล ไว้สองกลุ่ม โดยกลุ่มแรกเรียกว่า Core Team หรือคนไทยจะเรียกว่าทีมหลัก ที่จะมีบราซิล เยอรมัน อิตาลี ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ เซอร์เบีย เกาหลีใต้ ไทย ตุรกี และสหรัฐอเมริกา ส่วนอีกกลุ่มคือ Challenger Team ซึ่งในปีนี้มีบัลแกเรีย แคนาดา โครเอเชีย โดมินิกัน และโปแลนด์ ซึ่งจะเป็นกลุ่มทีมที่มีผลตกชั้นหากหนึ่งในห้าทีมที่มีอันดับต่ำที่สุด อย่างไรก็ตามเป็นข้อสังเกตของบรรดาแฟนคลับวอลเลย์บอลที่มองว่ากลุ่ม core team หรือทีมหลักสามารถสร้างการตลาดที่ดีให้กับ เอฟ ไอ วี บี และยังเป็นประเทศที่มียอดคนดูกีฬาวอลเลย์บอลสูงมากส่งผลให้เรตติ้งยอดชมการถ่ายทอดสดมีจำนวนมหาศาล รวมทั้งมีลีกอาชีพที่แข็งแกร่ง มีระบบการพัฒนาไล่ตั้งแต่ระดับเยาวชน ไปจนถึงรุ่นประชาชน นอกจากนี้กลุ่มทีมหลักก็คือบรรดาทีมระดับท็อปของแต่ละทวีป และเคยเป็นเจ้าภาพ วี เอ็น แอล อีกด้วย ฉะนั้นหาก Vietnam อยากจะเป็นทีมหลักใน วี เอ็น แอล แทนเกาหลีใต้ อย่างแรกเลยคือต้องใช้ฝีมือ qualify ตามระบบให้ได้เสียก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยทำให้ เอฟ ไอ วี บี เห็นความสำคัญในเรื่องของการสร้างการตลาดได้หรือไม่ แต่ถ้าอยากวัดกันไปเลยก็ลองจัดแมตช์ประลองระหว่างเกาหลีใต้กับ Vietnam สักนัดไปเลยสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าตรรกะที่ว่าตัวเองได้เซตจากไทยหนึ่งเซตแล้วตัวเองจะเก่งกว่าทีมที่แพ้ไทยสามต่อศูนย์เซตแสดงว่า Vietnam เก่งกว่าเกาหลีและแคนาดา และอาจจะมโนไปไกลว่า Vietnam เก่งกว่าเซอร์เบียเพราะเซอร์เบียไปแพ้แคนาดาอีกที คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าวันไหนชนะไทยนะ คงร้อง เอฟ ไอ วี บี ให้ Vietnam ขึ้นอันดับสิบห้าแทนไทยแน่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ได้แค่ไทยเซตเดียวยังมโนสุดโต่งอยากเสียบแทนเกาหลีใต้กันเลยทีเดียว บอกตรงๆนะ Vietnam วันที่ชิงซีเกมถ้าชมพู่ลงนะ ครึ่งเซตอย่าหวังจากไทยคงจะยาก ดูรากเหง้าตัวเองด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันต้องผ่านด่านทดสอบให้ได้เสียก่อน หากอยากเป็นหนึ่งในทีมที่จะเข้ามาแข่ง ใช่ว่าอยากมาแล้วจะมาขอกันดื้อๆแบบนี้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาแข่งขันเก็บคะแนนสะสมกันไม่ใช่แค่ปีหรือสองปี กว่าจะได้เข้าร่วมแข่งขันในระดับโลก Vietnam เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า อยู่ๆจะมาขอเข้าแข่งแทนเกาหลีใต้เนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเที่ยวนี้เกาหลีเล่นดีขึ้นมาก เงียนเทียบเขาไม่ได้เลย ดีแต่ปาก ตั้งแต่ชนะไดมอนด์ฟู้ดใน เอ วี ซี ระดับสโมสรเที่ยวนั้นสโมสรเหงียน ต้องจ่ายค่าปรับให้สโมสรญี่ปุ่น หนึ่งพัน ล้านดอง เพื่อให้โฟร์ทีมมาเล่นในอีเวนต์นั้นมองดีๆ เหงียนมีคนเล่นคนเดียวที่เด่นและเป็นตัวแบกทีม การแข่งขันใน เอฟ ไอ วี บี คนละชั้นกัน ฝีมือห่างกันลิบลับจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่แข่งซีเกมดูกันดีๆไทยยังไม่เอาจริงนะจ๊ะแค่ซ้อมมือเท่านั้นละจ้า หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้โป๊แตกเขมรหน้าแหกยับเมื่อผู้นำกัมพูชาบอกว่านักการเมืองไทยจะส่งแรงงานเขมรลาวกลับประเทศ แต่นักสิทธิมนุษยชนโต้กลับว่าปล่อยเฟคนิว ชี้นายกกัมพูชาตั้งใจเสนอข่าวปลอมอย่างชัดเจนรายงานข่าวจากประเทศกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยว่าหลังจากที่สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านนโยบายเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวของพรรคก้าวไกล โดยสำนักข่าวของกัมพูชาได้รายงานเพิ่มเติมว่า นายฮุนเซนได้กล่าวว่าผมต้องการยกประเด็นที่มีความจำเป็นต้องติดตามเกี่ยวกับแรงงานที่ทำงานในต่างประเทศผมไม่ยุ่งการเมืองในประเทศของคุณแต่ผมหวังว่าคุณจะมองไปไกลกว่าประเทศไทย ฮุนเซนกล่าวว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้นำเสนอนโยบายที่มีความเป็นอันตรายไม่ใช่ต่อชาวกัมพูชาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชาวลาวที่ทำงานใช้แรงงานในประเทศไทย โดยอุตสาหกรรมเหล่านี้ต้องใช้แรงงานจากทั้งกัมพูชาลาวและเมียนมาและแรงงานต่างด้าวเหล่านี้นั้นได้รับรองให้ทำงานได้ตามกฎหมายภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมคิดว่านโยบายของไทยนี้อาจไม่เป็นที่ยอมรับของประเทศเพื่อนบ้านฮุนเซนกล่าว ทางด้านของนายเทโฮยาเจ้าหน้าที่จากศูนย์พันธมิตรแรงงานและสิทธิมนุษยชนหรือเซ็นทรัลให้สัมภาษณ์กับกัมพูชา เมื่อมิถุนายนระบุว่าแรงงานกัมพูชาคิดเป็นสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานชาวกัมพูชากว่า สอง ล้านคนที่กำลังทำงานอยู่ในประเทศไทยอาจจะตกงานได้เนื่องจากเอกสารการจ้างงานตามกฎหมายของพวกเขาอาจจะต้องถูกยุติลงและแรงงานบางส่วนก็ไม่มีเอกสาร นายโฮยากล่าวต่อไปว่าแรงงานกัมพูชา หกถึงแปด แสนคนนั้นอาจจะต้องเสียรายได้รายเดือนที่มีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆประมาณ หกพันสองร้อยห้าสิบ ล้านแปดแสนหกหมื่น ถึง แปดพันสามร้อยสามสิบสี่ ล้านสี่แสนแปดหมื่น บาท หากนโยบายใหม่นี้มีผลบังคับใช้จริง ผมได้ติดตามเรื่องนี้อย่างจริงจังและได้พบกับผู้ใช้โซเชียลมีเดียจำนวนมากในประเทศของเราเกี่ยวกับการขับไล่คนงานที่เป็นไปได้แต่ผมยังไม่เห็นข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้แต่จากพรรคการเมืองที่เพิ่งชนะการเลือกตั้ง นายโฮยากล่าวนอกจากนี้ยังกล่าวต่อไปว่าในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดว่าแรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชาจะกลับไปกัมพูชาเพื่อทำงานในการก่อสร้างมากกว่าภาคส่วนอื่นๆภาคการก่อสร้างในประเทศได้จัดหางานให้กับผู้คนมากกว่าภาคอื่นๆในช่วงหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่อาจไม่สามารถรับงานทั้งหมดได้ โดยนอกจากนี้จากกรณีการให้สัมภาษณ์ของฮุนเซนดังกล่าว ทางด้านของนายฟิลโรเบิร์ตสัน รองผู้อำนวยการ Human Rights Watch ประจำภาคพื้นเอเชีย ได้ทวิตถึงกรณีการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาว่า นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ที่มีส่วนในการเผยแพร่ข่าวปลอมอย่างโจ่งแจ้ง ในกรณีที่อ้างว่ามีแผนจะขับไล่แรงงานกัมพูชาและลาว เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นกันดูนะคะ คอมเมนต์แรกบอกว่าทำไมถึงไม่รับคนในชาติเองล่ะ รังเกียจเขาอะไรขนาดนั้นจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประกาศไม่ยอมรับ คือไม่ยอมรับแรงงานกลับประเทศหรอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฮุนเซนไม่ควรเอาเรื่องนี้เป็นใหญ่นะ เพราะถ้าทะเลาะกันจริงๆ ฝั่งนั้นแหละจะลำบากเอง ขาดงานและรายได้กลับประเทศ เสียหายเยอะกว่าแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทยอยส่งกลับให้หมดเลย เก็บไว้เป็นปัญหาทำไม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมประเทศตัวเองไม่ส่งเสริมระบบการทำงานในประเทศตัวเองล่ะ ทำไมเน้นส่งออกอย่างเดียว หรือว่าบริหารไม่เป็น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขู่กราวซะขนาดนี้ ส่งกลับจริงจะเปิดศึกเลยไหมเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปั้นข่าวหลอกคนในประเทศตัวเองไม่พอ ยังมาเจือกประเทศคนอื่นอีก น่าสมเพชจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ง่ายๆ เพราะผู้นำสันดานเหมือนกันเลยอยู่กันได้ แต่พอไทยที่เป็นลูกพี่เปลี่ยนแนวทาง ลูกหาบดิ้นกันชิบหายเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันน่าคิดนะ ทำไมประเทศรอบๆประเทศไทย ถึงกลัวพรรคร่วมรัฐบาลบวกก้าวไกล ที่กำลังจะเป็นรัฐบาล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนของตัวเองแท้ๆยังไม่ให้เขากลับประเทศเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลัวอะไรกันนักหนาล่ะกับประเทศเพื่อนบ้าน อ่านข่าวและของขึ้น ที่จริงแล้วโดยส่วนใหญ่ไทย เป็นผู้ให้ซะมากกว่านะ เขาต้องอาศัยประเทศเรา เขากลัวคนของเขาตกงานถึงพูดเช่นนั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รีบเอากลับไปเลยนะครับ ไม่ได้อยากคบด้วย พวกพม่าเขมร เราจะเจริญแบบเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนู่นจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาพยายามให้คนของชาติไม่ชอบก้าวไกลเพราะว่าประชากรเขาจะเอาแบบอย่างประชาธิปไตย แล้วเลือกคนอื่นขึ้นมาปกครองประเทศ หนึ่งในหลักการคุมคนโดยใช้ความเกลียดและความกลัว หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ